เริ่มจากสิ่งที่ชอบเลยครับ สิ่งที่ชอบสามารถสร้างเงินได้ในระหว่างทางที่เราสร้างเงินแล้วเราก็มีความสุขไปด้วยนะครับนี่ก็คือพอดีพอเพียงที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมวันนี้ครับคุณผู้ชมครับวันนี้มีอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจครับถ้าพูดถึงเรื่องงานวิจัย เรื่องของสถาบันการศึกษานั่นก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่มีความสำคัญ อย่างวันนี้เองทางสจลครับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังเนี่ยเขาก็มีวิสัยทัศน์และแน่นอนนะครับตลอด 60 กว่าปีที่ผ่านมาน้องยุ้ยน้องพีนครับที่นี่ผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพมีผลงานวิจัยที่ทำออกมาแล้วใช้ได้จริงด้วย
ค่ะ อืม
ซึ่งในปีนี้ครบรอบไปแล้ว
ค่ะ
65 ปีกำลังเข้าสู่ปีที่ 66 ครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับสจลนะคะ ปีนี้ก็ผลักดันค่ะเรื่องของแนวคิด The World Master of Innovation นะคะ มุ่งเรื่องของการทำให้การศึกษาและนวัตกรรมเป็นเรื่องเดียวกัน ใครมาเรียนรู้ที่นี่ก็พลาดไม่ได้นะคะ ที่จะต้องใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมมาช่วยหนุนเสริมให้การศึกษาในก้าวไกลมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ วันนี้รายการเรานะคะได้รับเกียรติค่ะ จากรองศาสตราจารย์ดรคมสันมาลีศรีอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังมาร่วมพูดคุยสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ สวัส
ะสวัสดี
อาจารย์ครับ
ดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยขออนุญาตเรียนถามท่านอธิการบดีนะคะ
ครับ
ถึงเรื่องของแนวคิด แล้วก็เป้าหมายของสจลในการขับเคลื่อนนะคะ ในเรื่องของนวัตกรรมที่สร้างสรรค์สู่สังคม เพราะว่าเห็นว่าดูแลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาคเกษตรกรต่างๆ แล้วจริงๆ ถ้าเกิดดูการเดินทางสจลก็ทำมานานทำมาก่อนการด้วย
ครับ คือณตอนนี้นะฮะสถาบันเรามุ่งเน้นในเรื่องของงานวิจัยที่เน้นในเรื่องของ sustainable
อืม
คือจะทำยังไงที่จะทำให้งานวิจัยเนี่ยมันก้าวข้ามเข้าไปสู่ทำให้สังคมของเราเนี่ยมีความมั่นคงมีความยั่งยืน ฉะนั้น
ค่ะ
งานวิจัยหลาย ๆ เรื่องก็เลยเป็นการงานวิจัยที่เอาไปใช้จริง
ค่ะ
กับทางคนตั้งแต่แรกเกิดเลยนะฮะ
อืม
ครับ
ก็คือเริ่มต้นตั้งแต่เด็ก ๆ เลยยันผู้สูงวัย
อืม
แล
อืม้
วก็สิ่งสำคัญเหล่านี้นะฮะเรามีศูนย์ที่เราเรียกว่าศูนย์การเรียนรู้แบบ lifelong learning
ค่ะ
แล้วงานวิจัยต่างๆ มันก็เลยมุ่งเน้นไปตอบโจทย์จะทำยังไง เพื่อจะไปดูแลเรื่อง wellness เรื่อง healthcare
อืมอืม
เรื่องสุขภาพของคนเพื่อ ชีวิตที่ยืนยาวเนี่ยมันตามมาด้วยการเจ็บไข้ได้ป่วยจะทำยังไงที่
ครับครับ
จะลดการเจ็บไข้ได้ป่วยทำให้สุขภาพเขาแข็งแรง
ครับ
แล้วโดยเอานวัตกรรมที่มีอยู่นะฮะศักยภาพของสจลที่มีทั้งในเรื่องของทางด้านวิศวะเรื่องเทคโนโลยี
อืม ค่ะ
อืม
เรื่องคณะแพทย์
อืม
อา
แล้วก็วิทยาศาสตร์สุขภาพตอนนี้เรามีพร้อมแล้ว
อ๋อ
ครับครับ
ค่ะ
เราก็เลยมุ่งเน้นแล้วก็มุ่งเป้าในการขับเคลื่อนงานวิจัยและนวัตกรรมเพื่อสังคม ทุกระดับชั้น
มี
อืม
นะครับ
ตัวอย่างไหมฮะอาจารย์ฮะตัวอย่างเป็นผลงานอะไรก็ได้สักตัวอย่างหนึ่งที่เด่นๆของทางสจลแล้วมันสามารถเอามาใช้ในทุกวันนี้ก็ยังคงใช้อยู่เนี่ยอย่างนี้เป็นชุ
ค่ะ อย่างในภาพก็ได้นะคะอาจารย์อืม
ครับ
ดเสื้อใช่ไหมฮะน่าเป็นชุดแบบเอาไว้ทำงานปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหมฮะนี่ก็เป็นผลงานที่ใช้จริงอันนี้หมวกนิรภัยอะไรต่างๆก็คือเป็นผลงานที่การคิดค้นจากทีมอาจารย์และนักศึกษาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ครับ โดยปกติเนี่ยงานนวัตกรรมของสจลนะฮะเดี๋ยวนี้เด็กเนี่ยบางครั้งเนี่ยบางทีเด็กก็ไม่ค่อยชอบสวมหมวกนิรภัยต่างๆเราก็เลยต้องทำรูปแบบอะไรต่างๆนะฮะ
ครับ อ๋อ ให้มันดูน่าใส่
น่าสนใจ
ทำให้มันดูน่าสนใจ
ค่ะ
แล้วก็ทั้งในสถาบันเองก็ตามนะฮะ
อาๆๆ
อืม
เราก็มีตัว smart pole เรามีเลยว่าถ้ามีระบบเข้ามาปุ๊บเราจะเช็คเลยว่าถ้าคนพฤติกรรมเขามีการเดินแปลกๆมีความคิดแปลกแสดงว่าคนนี้เริ่มมีการผิดปกติแล้ว
อืม โอ
อา
เขาอาจจะเป็นระบบที่เราเรียกว่า
้
มีคล้ายๆกับว่าสุขภาวะทางจิตที่ผิดปกติแล้วกล้องเวลาเราจับปุ๊บเนี่ยเราจะ warning พฤติกรรมเพื่อให้คนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเอามาดูเอานักจิตวิทยามาดู
อืม อืม อื
หรือบางคน
อืม
ม
พฤติกรรมเดินด้อมๆมองๆแสดงว่าอาจจะเป็นขโมยละ
ค่ะ
อย่างเงี้ยนะฮะเราจะมี
ค่ะ
smart pole คือในสถาบันเนี่ยดึงเอานวัตกรรมต่างๆเหล่านี้มาช่วยในการดูแลเรื่องความปลอดภัยให้
อืม
อืม
กับ
ค่ะ
บุคลากรให้กับน้องๆ
ครับ
นักศึกษาแล้วก็ทุกคนนะครับ
อืม คืออันนี้เนี่ย
ครับ
ก้าวไปไกลกว่าคำว่ากล้องวงจรปิดธรรมดาแล้ว
ใช่ครับ
เป็น
อืม
นะคะ
กล้องแบบเหมือน AI เลยใช่ไหมฮะ
อา
เป็นระบบ AI เลยฮะ
ค่ะ
ที่เราบอกว่าเป็นมีทั้งโพลตัวอื่นๆที่เราเช็คในเรื่องของสภาวะอากาศ
อ๋อ ครับ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
ค่ะ
ที่เราบอกว่าเช็คตัวปริมาณฝุ่นนะครับ
ค่ะ
อืม
ครับครับ
เมื่อมีปริมาณฝุ่นเท่านี้มันจะแจ้งเตือนไปเลย
ครับ
นะครับหรือว่าถ้ามีพฤติกรรมมีคนที่เขามีอุบัติเหตุหรือมีอะไรบางคนเนี่ยเขาจะวิ่งไปที่โพนะแล้วก็ไปกดปุ่มปุ๊บรปภ.
ค่ะ อ้อ
ก็จะลุมมา
โอ
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้
อืม
้
เนี่ยเป็นวิธีการที่จะทำให้การดูแลเรื่องความปลอดภัยภายในสถาบันและพื้นที่รอบๆเนี่ยเป็นไปด้วยดีนะครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นเลยว่าเรื่องของการดูแลเนี่ยคือมันมีสิ่งที่เกิดขึ้นในหลายมิติ
ครับ
แล้วโดยเฉพาะวันนี้ในเรื่อง wellness ที่ถูกพูดถึงมากยิ่งขึ้น
ครับ
ค่ะ
คือ wellness เนี่ยนะฮะจะทำอย่างไรนะฮะให้ทุกคนทุกเพศวัยเวลาจะสูงวัยขึ้นนะฮะแล้วก็ชีวิตยืนยาวสุขภาพเขาเนี่ยคือเราต้องดูแลกันตั้งแต่แรก
อืม
นะฮะก็คือทำยังไงที่จะมีการแนะนำนะฮะตอนนี้เรามีในเรื่องของ Health Check
ค่ะ
Health Check เนี่ยคือเราให้เขาทำงานวิจัยที่เช็คในเรื่องตรวจเรื่องสุขภาพว่าณขณะนี้เป็นยังไงค่า BMI ของแต่ละคนเป็นยังไงเกินมาตรฐานไหมถ้าเกินนะฮะถ้าเช็คแล้วเกินแล้วจะต้องทำอย่างไรนะฮะก็จะมีระบบเพื่อที่จะเข้าไปดูแลเข้าไปมอนิเตอร์และเข้าไปแนะนำ
อืม ค่ะ โอ้นวัตกรรมที่อาจารย์เล่าเนี่ยคือใช้งานจริงๆอยู่ที่
ครับ
ครับ
มหาวิทยาลัยเดิม
มีใช้แล้ว
ตอนนี้เราเอามาใช้งานเลย
นะคะ แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นในงานลาดกระบังนิทรรศน์นี้ล่ะคะอาจารย์
ตอนนี้เนี่ยนะฮะสจล.เพิ่งผ่าน 65 ปีไปเมื่อวันที่ 24 สิงหานะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ครับจากนี้ต่อไป1ปีเนี่ยเราวางแผนที่เราจะจัดงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดงานหนึ่งของสจล.
ครับ
นะฮะก็คืองานลาดกระบังนิทรรศน์ 66นะฮะก็จัดวันที่
อืม
24 ถึง 30 เรา1 อาทิตย์เลยนะฮะ
ครับ ครับ
ในเดือนสิงหาปีหน้านะ
ค่ะ
อา
ครับเพราะฉะนั้นภาพรวมต่างๆเหล่านี้ก็จะโชว์นวัตกรรมทั้งหมดนะฮะที่มันสามารถใช้ในงานได้จริง
อ๋อคือ 69นี่คือปี
อืม
ปี
ที่จัดงาน
ที่จัดงานคือปี
ค่ะ
แต่เป็นครั้งปีที่66 ของการครบรอบ
69 66 ครบรอบลาดกระบัง
อาโอเคก็แล้วแต่จะเรียก
นะครับ ใช่ครับ
ค่ะ
เราเรียกงานครบรอบ66ปีก็ได้หรืองานลาดกระบังนิทรรศน์ปี69
66ปี ครับ
อย่างงี้ไปนะครับ
หรือจะบอกว่าจะไปงานลาดกระบังนิทรรศน์66ในปี69
อืม
เออ
ก็ได้
อา
ครบรอบ 66ในปี69 อะ
<laughs> ใช
ค่ะ
่
แบบนี้
ซึ่งจริงๆ นอกจากเรื่องของการงาน showcase นวัตกรรมแล้วเนี่ยจริงๆในงานยังมีรายละเอียดอะไรบ้างคะที่น่า
อืม
ครับก็คือโดยปกติเนี่ยเราเวลาเราจัดงานเนี่ยคือเราจะให้
สนใจ
น้องๆนะฮะนักเรียนตั้งแต่เล็กๆเลยนะฮะเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาไม่ใช่ว่าเอาเด็กม.5 ม.6 มาดูเพื่อจะเตรียมเข้ามหาลัยแต่ตอนนี้เด็กเล็กๆเขาเริ่มสนใจเรื่องเทคโนโลยี
ก็คือมี
อืม
เอา
พื้นที่
มีพื้นที่ที่จะดึงเอาเด็กประถมเอาอะไรต่างๆเนี่ยเวลาเขาเข้ามาแล้วเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเราเอาเข้ามาดู
ให้ทำเลย
ค่ะ
ดูเฉยๆไม่ได้ทำ
โจทย์ตัวนี้เรา บอกว่า
Open House ธรรมดา
generation นี้เขาไม่ดูแล้ว
อืม
อืม
generation ที่เขาอยากมามีส่วนร่วมเพราะฉะนั้นเอาเด็กเข้ามาทำเวิร์กช็อปเพราะฉะนั้นเราทุกคณะทุกอย่างเนี่ยเปิดเวิร์กช็อปแล้วก็ให้นักเรียนแล้วก็ให้ผู้ที่สนใจเนี่ยลงทะเบียนมาเพื่อที่จะมาทำเวิร์กช็อปร่วมกับพี่ๆ
ครับ ครับข้อดีก็คือพอได้ลงมือทำแล้วมัน
อืม
อืม
เห็นตัวเองชัดเจนขึ้นใช่ไหม
มันเห็นฮะมันเห็น
ค่ะ
ค่ะ
เผื่อบางทีแล้วเราคิดว่า
แล้วมันจะรู้ว่าใช่หรือไม่ใช่
เราว่าแบบเอ้ยเราชอบอันนี้แต่พอทำจริงอาจจะไม่ชอบ
ค่ะ
ใช่ครับ
หรืออันนี้อาจจะไม่ชอบพอทำแล้วเอาชอบมัน
ครับ
ค่ะ
ก็น้องก็จะเจอตัวเองเร็วขึ้น
อ
เออ
ก็คือตอนนี้มหาลัยส่วนใหญ่แล้วเราเปิดพื้นที่เพื่อเอาคนมาปฏิบัติ
า
ครับ
อืม
เอาให้เขามาลงมือปฏิบัติแล้วก็ทำจริงเวลาเราทำจริงเนี่ยเขาไปสัมผัสกับพี่ๆนะพี่ๆในน้องพี่ๆตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วก็พี่ๆเรียนป.โทป.เอกเวลาเขาสัมผัสแล้วเขาจะรู้ว่า
ค่ะ
อืม
มหาลัยนี้ใช่เขาหรือไม่
อืมในฝันหรือเปล่า
โอ้สมัยยุคเรานี่คือต้องเดาเอาเองอะ
ใช
อ๋อนั่นน่ะสิ
ใช่ไหม่
ครับ
กว่าจะมาเรียนรู้ได้เนี่ยบางที
อืม
เออ
อาจจะต้องรอแบบใกล้ๆเรียนจบปี 3ปี
เรียนไป
จบ
4 แล้ว
แล้วถูกฮะ
จนจบแล้ว
ด้วยซ้ำไป
แล้วต้องไปซิ่วไปที่อื่นมันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ยังไม่รู้เลยว่าชอบหรือเปล่า เออเสียเวลา
เคย
ค่ะ
ชีวิต
ไปเหมือนกันพีน่ะไปเวิร์กช็อปตอนนั้น Open House นะคะเขาให้ไปกรอฟันเราก็รู้เลยว่าฉันเป็นทันตกรรมไม่ได้แน่นอน
ครับ อ่าฮะ ต้องไป ไม่ใช่แล้ว
อา
เป็นทันตแพทย์ไม่น่าได้ละ
ดังนั้นก็คือ
ครับ
ค่ะ
เออ
เป็นการเปิดพื้นที่ให้น้องนักเรียนนักศึกษาในอนาคตได้เห็นตัวเองเร็วขึ้น
ใช่ครับ
อืม
เวลาเดี๋ยวนี้เราต้องบอกว่าเด็กรุ่นนี้เขาโตเร็วนะ
อืม
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ลาดกระบังเนี่ยเรามีโปรแกรมที่เราเรียกว่าโคเซงเคมพีเอาเด็กจบม.3 แล้วมาเรียน
ค่ะ
เวลามาเรียนแล้วเนี่ยเรียน5ปีนะฮะแล้วเรียนแล้ว5ปีจริงๆถ้าเทียบเท่ากับอนุปริญญานะแต่
อืม ครับ
อาค่ะ
อืม
ปรากฏว่าเด็กเขาทำงานมหาลัยแล้วเขาได้เงินดีกว่าด้วยตอน
อ๋
อา
นี้เป็นโจทย์รุ่นใหม่แล้วว่า
อ
ค่ะ
ประเทศไทยต้องคิดใหม่แล้วว่าเด็กโตเร็วอาจจะต้องเร่งขบวนการเพื่อ
ค่ะ อืม
อา
ใช่
ให้เขาไปสู่ภาคอุตสาหกรรมได้เร็วขึ้น
ห รือไม่ใช่เรียนอย่างเดียว
ค่ะ
โอ้
อืม
ที่
จริงๆ
ค่ะ
เชิญค่ะ
นอกจากเรื่องงานนวัตกรรมแล้วโอเคน้องๆเด็กๆคุณก็ได้มาเรียนรู้แล้วถ้าสมมติว่าเป็นหลายๆคนที่กำลังมองหาเรื่องโอกาส
ครับ
ต่างๆเรื่องของนวัตกรรมต่างๆเนี่ยจะเหมือนเป็นการเปิดพื้นที่เปิดตลาดให้ได้เจอกับคนที่คิดค้นนวัตกรรมโดยตรงด้วยไหมคะ
ครับตอนนี้เรามีโครงการที่เราดึงเอาภาคอุตสาหกรรมนะฮะเข้ามาที่มหาลัยแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะได้รู้ว่ามหาลัยกำลังทำอะไรแล้วภาคอุตสาหกรรมกับผู้ที่จะใช้ผู้เป็นพวกนัก business ต่างๆเนี่ยเขาต้องให้โจทย์เรานะฮะเพราะว่ามหาลัยต่างๆเนี่ยที่ทำงานวิจัยแล้วขึ้นหิ้งเพราะว่า
อืม อืม
เราไม่ได้รับโจทย์จริง
ค่
ค่ะ
โจทย์จริงที่ไปใช้จริงแล้วมีคนลงทุนจริงแล้วไปสร้างนวัตกรรมอันนี้คือสิ่งที่
ะ อืม อืม
การ matching ตัวนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเพราะนั้นเวทีตัวนี้เปิดเวทีให้ทุกคนเนี่ยมาพบกันมาคุยกันโดยตรงเพื่อที่
อืม
ค่ะ
จะขยายผลต่อไปนะครับ
ค่ะโอ้โหน่า
ครับ
อืม
สนใจคือถ้าตลาดมาเห็นว่ากำลังจะมีบุคลากรถูกผลิตที่นี่นะในสายงานนี้นะคะเรื่องขององค์ความรู้มันก็จะได้สอดรับกันไปด้วยกับตลาดที่กำลังรออยู่อาจารย์บอกใบ้ได้ไหมว่าช่วงนี้เขาฮิตสาขาวิชาประมาณไหนกันบ้าง
ครับ ใช่ครับ ตอนนี้นะฮะใน เรื่องของทางหลาย ๆ ที่นะฮะต่างคนต่างคุยกันในเรื่องของ
ค่ะ
Cyber Security กำลังมาแรงมาก
อืมอืม
ๆ มันไม่ใช่คอมพิวเตอร์อย่างเดียวมันลึกลงไปในเรื่องของ Cyber Security แล้ว AI นะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ในเรื่องของ Quantum Computing นะฮะ
ค่ะ
อืม
ในมิติต่าง ๆ นี้เป็นโลกในอนาคตนะฮะที่เด็ก generation นี้เขาสัมผัสได้อย่างแน่นอนนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วเขาจะต้องเข้ามานะฮะ participate กับเราเขาจะได้รู้ว่าเรื่องพวกนี้ที่เขาพูดกันเนี่ยในมหาลัยเนี่ยมีงานวิจัยอะไรอยู่บ้าง
อืม โอ
โอเคครับอาจารย์ครับ
้
อืม
สุดท้ายอยากให้ฝากถึงทั้งเยาวชนคนทั่วไปเยาวชนที่จะเตรียมเพราะว่ายังมีเวลาเตรียมตัวเพราะงานเนี่ยจัดปีหน้าช่วงสิงหาคม
ครับ ครับ
อาจารย์มีอะไรอยากจะเพิ่มเติมหรืออยากจะบอกเชิญเลยครับ
ครับสิ่งที่สำคัญเนี่ยนะฮะก็คือโลกเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปมากเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีมันเปลี่ยนแปลงไปเร็วเหลือเกินนะฮะก็อยากให้น้องๆนะครับตั้งแต่เด็กเลยนะฮะตั้งแต่ประถมมัธยมหรือว่ามหาลัยเนี่ยที่สนใจจริงๆนะฮะให้ติดตามนะฮะติดตามรายละเอียดเรื่องนวัตกรรมทางสจล.ก็จะมีนวัตกรรมหลากหลายออกไป
ค่ะอืม
นะฮะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนเราจะมาพบกันนะฮะในงาน 24 ถึง 30 นะฮะในส่วนของ 24 ถึง 30 สิงหาคมปีหน้า
ค่ะ
ค่ะ
อืม
นะครับ
อ่า
นะคะก็ไปกันได้เลยที่สจลคนทั่วไปสามารถไปงานได้
ครับ ใช่ครับ
คนทุกวัยสามารถไปงานนี้ได้
ไปงานได้หมดนะฮะแล้วก็
ค่ะ
เราก็คือเข้าไปนะฮะแล้วก็ทุกคนสามารถที่จะ walk in เข้าไปได้เลย
ค่ะ
นะคะเพราะว่านวัตกรรมนั้นไม่ได้เป็นเรื่องไกลตัวแต่อย่างใดที่
อืม
ครับ
สำคัญเราทุกคนนั้นสามารถที่จะเป็นผู้ร่วมกันสร้างสรรค์นวัตกรรมได้อีกด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ดรคมสันมาลีศรีอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับที่มาร่วมแบ่งปันมุมมองแล้วก็เชิญชวนให้คุณผู้ชมได้ไปร่วมงานกัน
ครับผม ยินดี
ค่ะ
เน้นย้ำวันอีกทีหนึ่งครับเดี๋ยวไปกันผิด
อา
24 ถึง 30 สิงหาคม
ปีหน้านะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เพราะสิงหานี้ไม่ทันแล้ว
2569 ไม่ทันแล้ว
เลยมาแล้วรอไปปีหน้านะครับครบรอบ66
ครับ
ค่ะ
ปีวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากครับ
ครับขอบพระคุณ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่
ครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุ
ขอบคุณนะค
ะ
ณครับ
ะ
คุณผู้ชม